กลับมากันต่อนะคะคุณผู้ชมขานะคะสำหรับเบรกสุดท้ายของรายการของเรานะคะ 090-089-9995 นะคะ อดีตดาราคนนี้หลายคนถ้าเกิดยุคพี่เต๋าจะต้องรู้จักแน่นอนประมาณคนที่เกิดยุค 80 90 ต้นๆต้องรู้จักคนนี้อย่างแน่นอนนะคะหายไปนานสำหรับอดีตดาราดังเป็นดาราเด็กด้วยนะคะล่าสุดย้ายไปอยู่ที่อเมริกาแล้วนะคะพี่โจ้หรือโจ้จักรกฤษนั่นเองนะคุณผู้ชมนะคะครั้งหนึ่งเคยมีข่าวดังจนทำให้ไหลต้องให้ห่างหายไปจากวงการบันเทิงแล้วก็ตัดสินใจที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้งนะคะสำหรับนะคะการได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่ทางค่ายละครดาราวิดีโอนะคะ โจ้นี่เขาเล่นดาราวิดีโอมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะคะจนได้รับรางวัลโทรทัศน์นะคะทองคำ 2542 นักแสดงสนับสนุนนะคะชายดีเด่นจากละครนะคะข้ามสีทันดรนะคะปี 61 โจ้จักรกฤษหรือพี่โจ้นะคะเป็นข่าวอีกครั้งนะคะ ผู้คนให้ความสนใจในภาพที่เจ้าตัวเนี่ยเป็นอาสาสมัครนะคะกับสมาคมแสงธรรมนะคะสาธารณกุศลเชียงรายนะคะช่วยเหลือ 13 ชีวิตหมูป่าอะคาเดมี่ที่จังหวัดเชียงรายนั่นเองนะคะที่แม่สายนะคะปัจจุบันพี่โจ้จักรกฤษเนี่ยก็หายหน้าหายตาไปจากวงการบันเทิงไทยเลือกไปใช้ชีวิตแล้วก็ทำธุรกิจอยู่เป็นที่ร้านอาหารอยู่ที่สหรัฐอเมริกาไปมีกับแฟนนี่เป็นแฟนใช่ไหม น่าจะเป็นแฟนพี่โจ้นะคะซึ่งเจ้าตัวก็ได้โพสต์นะคะเอาไว้นะคะเมื่อช่วงวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 67 โดยระบุว่าคิดถึงเพื่อนๆทุกคนครับนะคะ ก็สมัยก่อนเป็นดาราเด็กนะคะเป็นดาราเด็กหลายคนนะคะเป็นดาราเด็กแล้วก็ไปใช้ชีวิตอยู่ที่อเมริกา ไปเปิดร้านอาหารแล้วก็ที่อเมริกาเนี่ยโอกาสมันมีเยอะแต่เราต้องไปให้ได้ก่อนนะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเข้ายากอยู่นะที่อเมริกาออสเตรเลียเข้ายากตอนนี้เพราะว่า คนไทยชอบไปหนีวีซ่ากันแล้วก็ไปทำงานไปทำมาหากินในร้านอาหารแล้วบอกว่าเป็นนักศึกษาแล้วจริงๆไม่ได้เข้าไปเรียนหนังสือเลยตอนนี้ออสเตรเลียเขาเอาจริงนะคะแต่ที่อเมริกาเนี่ยมันใหญ่มากเพราะฉะนั้นเนี่ย พี่โจเขาก็ใช้ชีวิตที่อเมริกาน้องพี่เต๋าหลายคนนะคะที่อยู่เมืองไทยแล้วไม่รุ่งแต่ไปอยู่อเมริกาแล้วกลายเป็นเศรษฐีก็เยอะนะคะแล้วก็มีดาราที่พี่เต๋ารู้จักหลายคนเมื่อประมาณ20 กว่าปีที่แล้วเนี่ยก็บอกว่าจะตัดสินใจไปอยู่อเมริกาแล้วก็ไปอยู่ร้านอาหารไทยที่แคลิฟอร์เนียก็อย่างพี่หนึ่งคณิตเขียวเซน นะคะพี่หนึ่งคณิตเขียวเซนนี่เขาไปอยู่ที่อเมริกาตอนนั้นไปกับแฟนเนาะไปคณิตเขียวเซนเขาบอกว่าเขาจะไปใช้ชีวิตอยู่ที่อเมริกาเขาก็ไปใช้อยู่ที่ชีวิตที่อเมริกาเลยนะคะก็ไม่เคยเจอพี่หนึ่งอีกเลยนะคะ อ่ะก็เป็นอีกหนึ่งดารานะคะที่ตอนนี้อยู่เมืองไทยมันก็จะเหนื่อยนิดนึงแต่ถ้าเกิดไปอยู่ที่อเมริกาเนี่ยโอกาสมันก็จะมีเยอะแยะมากมายเพราะว่าค่าแรงมันก็ค่อนข้างที่จะ สูงกว่าบ้านเราเนาะถึงแม้ว่าจะเป็นค่าแรงขั้นต่ำแต่มันก็จะสูงกว่าบ้านเราถ้าเราขยันทำงานเนี่ยรวยเขาบอกว่ารวยถ้าขยันนะแต่ถ้าไม่ขยันก็จะกลับมาจนเหมือนเดิมนะคะ ลูกสาวพี่เต๋าหลายคนก็ไปอยู่ที่ ลาสเวกัสนะก็มีบ้านมีรถขับกันหมดแล้วนะเสียดายไม่ยอมบอกคุณแต่แรกไม่งั้นคุณก็ไปด้วยนะคะ อ่ะคนนี้ไม่ได้เข้าอเมริกาแล้วนะรันรู้ยังเขาห้ามเหยียบเพราะว่ามีคนไปร้องไปบอกตม.ว่าห้ามไปอเมริกาแอนนาเซเลบริตี้โพสต์รับทราบข้อกล่าวหาคดีกล่องสุ่มทิพย์นะคะ นะคะคดียังไม่จบนะคะล่าสุดแอนนาได้โพสต์เข้ารับข้อกล่าวหานะคะที่กองบัญชาการตำรวจ สืบสวนสอบสวนนะคะอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะคะ คดีกล่องสุ่มทิพย์นะคะที่มีผู้เสียหายกว่า15ล้านบาทนะคะหลังจากเปิดนะคะขายกล่องสุ่มนะคะขายทองที่ต่ำกว่าท้องตลาดจนเกิดความเสียหายจำนวนหลากหลายร้อยล้าน นะคะต้องตามกันแต่ต้องอะไรนะต้องตามกันต่อนะครับ คดีกล่องสุ่มทิพย์ของแอนนาจะเป็นอย่างไรเพราะว่าตอนนี้ผู้เสียหายกำลังรอให้แอนนาเนี่ยใช้หนี้อยู่เห็นว่าประกันตัวไปประมาณ3ล้านนะรัน ประกันตัวเขาก่อนที่ศาลมีนบุรี3ล้านนะคะไม่ใช่ล้านห้านะคะ3ล้านนะคะศาลให้ประกันตัว3ล้าน มีพี่ใจดีช่วยนะ ฮะ มีพี่ใจดีช่วยอักษรย่อพยางค์เดียว นะคะ มาอีกหนึ่งข่าวอันนี้ก็เป็นข่าวในวงการนางงามแต่ขอให้เจ้าตัวตอบนะคะดิฉันขอก่อนนะคะขอให้เจ้าตัวเขาตอบเองคนที่ไม่ใช่เจ้าตัวห้ามมาตอบนะคะ อันนี้ขอบอกตรงๆนะคะขอให้เจ้าตัวเขาตอบเองคนที่ไม่ใช่เจ้าตัวอย่ามาตอบนะคะ สำหรับนี่เลยนะคะอีวานชายแท้นะคะเป็น CD Miss Universe Indonesia เรียบร้อยแล้วหรือยังไม่ทราบนะคะแต่มันมีข่าวมาตั้งแต่เป็นหลายอาทิตย์แล้วนะว่าลิขสิทธิ์ของ Miss Universe Indonesia หลุดและคนที่ช้อนซื้อไปเนี่ยเขาลือกันว่าเขาสงสัยกันว่าอาจจะเป็นอีวานชายแท้นะคะอีวานชายแท้นะคะ ก็มีการถ่ายกับป้าลูนะคะแล้วก็นางงาม Miss Universe Indonesia ด้วยนะคะก็เดี๋ยวต้องมาดูกันต่อไปนะว่าข่าวนี้จริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่ว่าคนที่ช้อนซื้อไปเนี่ยนะคะในการทำ Miss Universe Indonesia เนี่ยคืออีวานชายแท้หรือเปล่านะรัน และดิฉันขอ warning นิดนึงนะคะคนที่จะตอบได้ขอให้เป็นอีวานตอบนะคะคนอื่นที่ไม่ใช่อีวานอย่ามาตอบนะคะเพราะเวทีนี้มันเป็นเวที Miss Universe Indonesia ให้อีวานตอบแล้วมันก็เกี่ยวพันกับ Miss Universe ใหญ่ขอให้อีวานตอบนะคะคนที่ไม่ได้ทำ Miss Universe อย่ามาตอบนะคะขอร้องขอให้อีวานตอบเพราะอยากจะฟังจากอีวานจริงๆว่าจริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่นะคะที่เขาบอกว่าอีวานเนี่ยไปช้อนซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะคะอีวานชายแท้มีเมียมีลูกนะรัน มีเมียมีลูกนะคะเขาไม่ได้เป็นอย่างที่พวกหนูคิดนะคะเขาเป็นชายแท้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราเวลาหมดแล้วเนาะนะคะวันนี้เวลาหมดแล้วเราสองคนพร้อมทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ